เมนูกับข้าวมาเจ๊านี่นะเจ้า ก็จะมาผัดหมู ผัดถั่วสักจานเนาะเจ้า เจ้าก็จะลวนหมูหื้อมันกรอบเสร็จแล้วก็จะใส่ถั่วเนาะ ใส่ถั่วใส่พริกนะเจ้า ทำเป๋นหมูกรอบนะเจ้า นี่จ้า ใส่พริกลงไป ใส่ถั่วลงไปนะเจ้า ชอบเป๋นหมูกรอบเนาะเจ้า เวลาผัดอะหยังนะเจ้า ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะเจ้า จ้ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่รสดีเนาะ ใส่อายิโนโมโตะสักหน่อยเนาะ อายิโนโมโตะสักหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วขาวไป แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มีหอมนะเจ้าเนาะ หัวหอมนะเจ้า ชอบใส่มะเขือเทศเจ้า หื้อมันออกเปรี้ยวๆ สักหน่อยเนาะ เปรี้ยวหวานนะเจ้า ยายอำชอบแบบนั้นนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเน่อเจ้า กับข้าวมาเจ๊า ผัดถั่ว